สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมป๊อปนะครับ
เบิร์ดครับ
พบกับรายการ Fur for Friends Channel นะครับ
Fur for Friend
ที่จะแนะนำเฟอร์นิเจอร์ดีๆสไตล์โดนๆให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันครับ
ใช่ครับ วันนี้เราจะพาไปชิลๆกับมุมชมสวนหน้าบ้านแบบทาวน์โฮมกันครับ
ไปชมกันเลยครับ
ไปเลยครับ
สำหรับมุมชมสวนหน้าบ้านนะครับ ก็จัดเป็นการเพิ่มพื้นที่สีเขียว เพิ่มบรรยากาศดีๆ ให้เรานั่งชิลผ่อนคลายกับครอบครัวอะไรเงี้ยเพลินเลย
ใช่โดยเฉพาะสายปาร์ตี้นะครับ ชอบแน่นอนครับ สายปาร์ตี้ไง พวกเราชอบแน่นอน
ไปชิลกับครอบครัวอยู่
ใช่ ก็คือบริเวณนี้เนี่ยเป็นบริเวณหน้าบ้านนอกบ้านใช่ไหมครับเวลาหลังจากปาร์ตี้เสร็จแล้วเนี่ยหรือว่าชิลกับครอบครัวเสร็จแล้วเนี่ยมันก็สามารถทำความสะอาดได้อย่างง่ายดายเลยครับ
อือฮึ ครับ อือฮึ
อย่างเงี้ยฮะ
ใช่ด้วยความที่เป็นพื้นที่เปิดเนาะมันก็ไม่เลอะเทอะทำความสะอาดง่ายกว่าด้านในบ้าน
ใช่ นอกจากนี้เนี่ยเรายังสามารถใส่ต้นไม้ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้จริงแบบนี้หรือต้นไม้ปลอมเนี่ยเข้าไปได้ด้วยนะครับ เพราะว่ายังไงบริเวณนี้เนี่ยแสงแดดก็ส่องถึงครับ
อือฮึ ครับแล้วนอกจากนี้เนี่ยกำลังได้รับความนิยมเลยการปลูกต้นไม้ในกระถางแบบมินิมอลอ่ะแบบไทรใบสักกวักมรกตซานาดูมอนสเตอร่ายางยิ้ม
โอ้ยเดี๋ยว ที่ไม่ได้เยอะขนาดนั้นใช่
ไม่ได้หรอ
แล้วเรายังสามารถใส่โต๊ะเก้าอี้หรือว่าใส่ชิงช้าอันเล็กๆอย่างนี้นะครับ
อื
เข้าไปได้ด้วยอีกนะครับ
มขอนั่งด้วย
เดี๋ยวหัก อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยนะครับ
ครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมป๊อปครับ
เบิร์ดครับ
ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครั
ั
บ
บ